มาแล้วค่ะน้องๆขา คืนนี้ขอให้เข้าขอให้โดนนะ โอ้พี่หมดปัญญาจริงละ หมดแรงละ ไม่เคยเจอ3 วันติดไม่เข้า ดาวบีของเราเนาะไม่อยากจะเชื่อเลย เมื่อคืนนี้นี่ก็ไม่เข้า เห็นเข้าไม่เข้าไอ้นี่ก็ไม่เข้าตาม งงอะ่ะ ตายตาย ทำไม่มี8ไม่มี5เลยเมื่อคืนเนี้ย อุ้ยมากันได้ไงเนี่ย งงเลย โอ้พี่ปวดหัวตึ๊บเลย พี่ไม่อยากเข้าไปลุ้นเลย ลุ้นแล้วพี่ โอ้ลืมตาไม่ขึ้นช่วงเช้าหัวเนาะ นะ รอบเช้าอ่ะ ยิ่งอยากลุ้นให้เข้า พี่ชอบมากคือดาวปกตินะ แต่ก็เข้ายากจังเลยเดี๋ยวนี้ ดาววีอ่ะไม่เคยพลาด พลาดไปได้ไง3 วันแล้ว3 วันติดแล้ว พี่ชักเหนื่อยกับเขาละ โอ้ยตายแล้ว มีเพื่อนก็ไม่เข้า ไม่มีเพื่อนก็ไม่เข้า แล้วจะเอายังไงเนี่ยคะ คุณดาวีขา โอ้ ผิดที่พี่นั่นแหละ ที่มีอะไรอยู่ พี่เข้าใจ แต่จะพยายามนะคะน้องๆค่ะ มันเป็นไปแล้วมันผ่านมาเลยเดี๋ยวพี่จะพยายามนะ จะพยายามนะคะ ไม่ทำให้ผิดกฎนะ โอเคนะคะน้องๆค่ะตามนี้นะ คืนนี้ขอให้เข้าขอให้โดนเนาะขอให้ปังๆทุกคนเลยนะ ขอให้แตก3 ตัวนะปู่นะคืนนี้ ไม่ให้เข้า3 วันนี้นะโห ไม่ใช่กระดาษนะคะ ใครๆก็อยากเสี่ยงดวงค่ะ อยากเสี่ยงดวงมากๆ เอาปากกานี้ไปก่อนอันนี้พี่ซื้อมาใหม่นะยังไม่ลงเข็ม อันนี้เขียนไว้ก่อนที่จะไปตลาด แต่ยังไม่ลงไง เพราะว่ารีบค่ะรีบ พอกลับมาก็มาทำอันใหม่อีก เนาะก็เลยยังไม่ได้ลงก็เลยว่า โอ้ลงทีเดียว ใกล้ๆคงไม่เป็นไรหรอกชั่วโมง2 ชั่วโมงเนาะ เราก็ลุ้นทันนะคะน้องๆค่ะ เอาตามนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ อันนี้ดาวีของเรานะ ขอให้ปังๆพี่ไม่อยากจะไอ้นั่นมาก ยิ่งอธิบายมากยิ่งไม่ทำให้เราตื่นเต้นเนาะ เฮ้ยขอแก้ตัวขอแก้ตัวขอแก้มือ ขอให้เข้าขอให้โดนนะคืนนี้นะ นะคะนี่อันนี้ทำให้เสร็จสับเรียบร้อย3 ตัวก็ทำแล้วนะคะ อันแต่นี้3 ตัวให้น้องๆไปจับเองนะ ปกติเพราะพี่ไม่มีที่ทำนะคะ ไม่มีที่ลง อย่างอนนะคะ ไม่จับให้นะคะ คุณดาวปกติ คุณก็ปังๆอยู่ดีนั่นแหละ คุณเก่ง คุณเก่ง คุณนี่ก็เก่ง คุณดาวีนะคะ ขอให้พวกคุณปังๆนะคะ คืนนี้ขอให้น้องๆ ได้มีเงินซื้อขนมนะคะ คุณดาวขาอย่าทำให้เราผิดหวังนะคืนนี้นะ นะคะ ได้ขนมบาท2 บาทก็ยังดีนะคะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ ตามนี้เลยเนาะ ขอให้เรารวยๆปังๆคืนนี้เนาะขอให้เข้าขอให้โดนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ